มาเฮือนแม่ก็ให้ได้ทุกอย่างแม่
เลย
แม่
คือกันนั่นแหละ
ทุกผู้เจ้ายังมีผู้ไปช่วย ยังมาช่วยคนผู้ทุกทุกคุ้มครองดี
เอากินกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยกินชมมะม่วงน้ำกัน
งานเมื่อ
อ่ามะม่วงคั้นบ่เนี่ย
เออมงคัน
อ๋อ
ม่วงคิ้วมันมันคันเนาะ
ทั้งคันพอทั้งคิ้วพอ อืม
ไปเอาอยู่ดงบ่นี่
อยู่พวก
โดดูอีกอ่อนอยู่ตรง
แถวนี้อยู่โคกไปพี่น้อง เอาไปเอามาเป็นคูพี่น้อง
เป็นคู่นะ
หลายอีหลี เป็นไง
ส้ม
อ๋อยกเรื่องม่วงมันนี่
ชม
ส้มส้ม
อ่ะกินกินข้าวกินแล้ว
กินไหม
เออ คอยว่า
กันเลยแค่
อืม
สี่โมงแรงผมจับผลมานี่
ว่าอยู่ว่าพุ่นแล้ว
ไปซะ
ซื้อมาให้
หรือไปเจอเงินเหลือง ในพระทาย ชุ่มช่วยเรือ
อืม
มาแต่ประเทศไทยมาจาก
มี
ประเทศฝรั่ง
หงซอยนี่ไม่ได้มีหงซอยนะ
มันหูมัน
นกใส่หายนะ
อืม
ใส่ขนอในเป็นหนัวเกลือนะคลนไอ้บวง
เป็นยัง ขอบใจหลาย
หมู่บ้านจัดหลังคา
จาก มาเลยมาถึงผลิตลินอัน
เอาบวงคลนนั้นมันทั่วแล้ว
ชุมชนเชียเพลง
ๆฮอนลอยอยู่บนหลังคาในหมู่บ้านนั่น
อ๋อเลย มันชาเป็นสีบานเด้
เริ่มแต่พุ่นบ่เริ่มแต่วัด
มันเป็นสีบานนะ
ออกมาแต่บ้านเก่าอะไรแบง
บ้านเก่าตะบิด
ได้บ้านกลางบ้าน
อ๋อ ฮอดอยู่ เพราะว่าบ้าน
ชมเด้อ สมม่วง ดุอะไรลายไปนางที่เหลือ
คอยคนคนบรรดา สร้างพระเขามา
อืม
เทวดา สร้างคนตาย สร้างขึ้นเกิดสวรรค์สถาน
อืม
เพื่อนบรรดา
อืม
ลูกชายเทวดา
อ่า
สร้างมาจะดินและผ้า
โดยโดย
ส้มผักเลย
ก่อนมามันกอดเอาเงินบาเอามาเอาอย่างก่อน
ส้ม
มันมีกำเนิดเด้ในโทรศัพท์เขาเอาอยู่
โดยโดย
สร้างกับพี่กับเทวดา แลไพ่บ่ฮู้ดอกใช่ได้
อืม
หากอยู่เมืองอยู่นะมันหมดแล้วพวกมาแต่ต่างประเทศ
เลย
ได้เห็ด
กินแดง
มันออกเสียจริงเด้
เออ กิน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 
เสียจริงเด้มัน เสียจริงจัง
เนี่ยพี่น้องเอ้ยมันกินเจียวปลาแดก
แต่กำแพงยังจัง
กับมะม่วง
สร้างมาหอดบ้านนา
อืม เอาละ
มันออกมา
เป็นอะไรสมบ่หรือหวาน
ในโทรศัพท์ในโทรศัพท์
ส้ม ก็มะม่วงต้นอีก อืม แซ่บเลยกินจนหลับตา
กินลับตาเลยติ
กินจนหลับตามันสม
สุดยอด สุดยอดโดยมันสม <laughs> สุดยอดความสม อืม
เอาละเอาหมกกับใจละลาย
แมน
อยู่ดีมีแฮง
อืม
ยังเริ่มห่วงในคุเด้อ
เลยเลย เอาเลยเอาเลย
อ้าวอ้าว
คือมันมีที่ผูมันมันบูหัว มันขี้เหยาะขี้ยางพวกประมาณ
<laughs> กระมวลอีกแบบหนึ่งเนาะอยู่หมู่บ้านนี่กระมวลอีกแบบหนึ่ง
อ่า บ้านเราเทิงเด้
อืม เขตนี้มีแต่เราเทิงหมดบ่
อืม
มีแต่ขาหมด
อ๋อ
มันบ่แม่นค่าเขาบ่ได้เอิ้นว่าค่าเขาเอิ้นเราเทิง
ขา
อืม
เออเราถึงเนาะ
อืม
อืม
เออข่าวมันบุสุภาพนะ
นั่นแหละ
ว่าว่าขาเขาหายอีกว่า
คันว่าว่าค่านี่ก็ถามเจ้าจะนอยค่า
เราถึง
แก้บ่ได้
เดี๋ยวเขาจะคอยจะไปคอยไปฆ่าผู้ใดตี
เออ
<laughs> เอาอีกแล้วตี
ค่านี่มันลายขาได้
อืม
บางทีขาเป็ดขาไก่เนาะ
เอาเลย
<laughs>
เรื่องความคานลายได้ ค่าได้
อืมแม่นหั้นแหล้ว
บ่บ่บ่ช่างปัญหาใส่กับก่อยก็ได้
แล้วเลยติเนาะ
อืม
ลงแล้วถามคนอยู่ตามเทียงไหนานี่ก็หลายคน
อืมไปออกจากนี้ก็เป็นไหนาบ่หรือว่าเป็นหมู่บ้านไปติดๆแบบนี้
มาแล้วเป็นไอ้หน้าแล้วมันว่างเลย
มันมีวาง
มันบ่
อ๋อ
เปล่าเลยเลยไป
ติดได้ แต่ขนาดไปตามทางแดงก็ยังว่าง
อ๋อ คิดว่าเป็นหมู่บ้านแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่เนาะ
มันบ่ได้เรียนนะ
หมู่บ้านฮอดแต่นี่นี่บ่
อืม
อืม
พูดค่ะ
นี่ฮอตโคงตนากามันเป็นวางเปล่าเอง
ไปขาดนะฮะ ไปขาดนะฮะว่างไปพูดอีก
เลยไปหน่อยหนึ่งนะมีบ้านคนอีก
อ๋อ อืม แปลว่าหมู่บ้านติดกันอยู่
บางทีเมื่ออะไรว่าให้เขาพักว่าจะกินไรเด้อว่าภายนางสะโพดแมลงในขี้
แดง
บ่ทันได้ปอันนั้นหมดพิธีแล้ว
อืม
เทวดากัน
เด้อพี่น้องเนาะไปเบิ่งเพิ่นทำฮู แบบสมัยโบราณโอ้ สบายดีแม่
โดย
อ๋อเห็ดแพะเห็ดแพะบ่นี่นะ
โดย
อืม
อันนั้นให้ลูกว่าว่าใช่ลูกนี่ลูกเออไปช่วยแม่ห่างแม่ไม้แน่แม่ก็ทุกข์คือกัน
อืม เห็ดแพะตะโล
โดย
มันเป็นอย่างมันขาดบ่นะ
มันถักเหมาใช่กัน นี่เฮือนแต่เก่าอยู่นั่นนี่เฮือนน้อยๆชำเพื่อนเพื่อนนั่นแล้ว
อืม
มงยาชำเดือนสิบแต่ว่าว่าบอ หัวใช้ จกโจก
โดย
ลูกใหญ่หมดแล้ว
ไข้แน่น้อยนึงเนาะ
เออไปเป็น
ก็ดีขึ้นน้อยนึง
เป็นคอยเขาอยู่ไทยพุ่นแหละ จังใด
จำนี่บ่
เออ
คือกันนั่นแหละผู้ใดคือกัน
ลูก ผักมาแล้วก็ไอ้แม่เอ้ยซื้อไม้เฮือนซื้ออันนั้น
อื
กระทังกระซี
ม ตอนนี้ก็ยังอยู่ไทยก็มีบ่
มาเลยผู้ใหญ่นี่มาแล้ว
อ๋อไป
บ่มีงานเฮ็ดได้งานขายบ่ดี ร้านอาหารนั่นเพิ่นปิดแล้วก็มาบ่มีงานเฮ็ด
อ๋อ โดยโดยแม่นอยู่ช่วงนี้มันหางานยากอะครับ
เอ้า
มันบ่ค่อยมี
บ่มีงานนี่แม่เอ้ยว่าจนสิซื้อข้าวกินก็บ่มีมื้อลูกเอ้ยไปทุกอย่างไปซิ
แม่นอยู่บ้านเฮายังว่า
เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานก็เฮาได้กินข้าว
บ่ ก็ได้กินข้าวเนาะยังมีข้าวกิน
อยู่เอออยู่พุ่นบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีบ่อนกินเขาว่าเมื่อเมื่อ
แม่น
เมื่อเงินบ่ได้มี
โดย
เงินสามพันนั้นอดไปบ่ตกรถ
บ่ได้จ้างค่ารถมาฮอดเนาะ
เออ
เกือบบ่ฮอดได้นี่ก็ได้
เออ
<laughs>
หมอเดือนก็เงินก็หมด
อืมแม่น อืมต่ำตลอดบ่แม่นี่
บ่ปีละเทื่อ
อ๋อปีละเทื่อ
พอได้ซอยเอื้อยน้องนั่นแหละ
อ๋อแบบว่าเฮา
แบบว่าลูกหลานเอาพัวบ้านใดเอื้อยน้องใกล้เคียงหันแหละก็เขามาบอกแล้วเราไปซอยเขา
อ๋อคนละพื้นคนละใดเนาะ
เนาะเออ
อืม แต่ว่า ได้นี่เฮาเฮาปั้นเอาเองบ่หรือว่าเฮา
โดยไปซื้อเอาอยู่ตลาดแล้วมาคนตำเอง
อ๋อ
ว้าวเอ้ยไอ้ยังไปเยอะ
คิดว่าแบบเฮาปลูกเอาต้นได้แล้วเฮาก็มา กิ้วๆเอาหั่นนะคือเขาเฮ็ด
Chọn bé đó xong rồi mà sao cái đấy đâu.
นี่แหละพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้าน อืม แบบอยู่แบบนี้หาอยู่หากินแนวใดแม่
ไปหากินยังเลย เถื่อไปหาซอนคอซอนสะเอ้ยน้องเขาให้ซอน
กดแล้ว
อ๋อมันบ่มีห้วยบ่มีห้องบ่
แล้วก็ มันไกล
อ๋อ
คือให้อันเดียว
มันบ่มีห้วยเนาะมันไกลมันก็เลยยาก
คือให้อันเดียวคือว่าผู้ชาย
นี่ขอว่าพื้นให้จะพักพวนพอเราเสียนี่อี โอ้ สิบปลายกว่า
อีนางเสือก
ไปมันติดกัน
ฮะ
อ๋อมันติดกันแล้วมันบ่อันนั้นเนาะ
ยัง
มาอ่า
มันบ่อ้า
ว่าได้ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ว่ากวนตีนนะ
คนอยู่ในนี้ก็ว่า
เชิดนะยาเพตโล
อืม
บ่ได้แล้ว
ตอนขาดองน้ำหลัง คือเพลง
อันคาดองมาก่อนนี่แพ้แห้งสิตัดให้มือนี้เลย
ร้อง
พิมพ์ก็บ่ได้แชทก็บ่ได้
หานั่งบงมุมที่มันแห้งๆแล้วเจไผเจมัน กลางคืนกะ